โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหครับ โดนนะโดนนะเนี่ยฮะ อุ้ยสองตัวโอ้ โห นะครับสองตัวครับ สวัสดีพี่น้องป้องปลาย เอฟ ซี ถึงหน้าวีดีโอทุกท่านที่รับชมครับบรรยากาศตอนเกือบหาโมงแรงครับ พาพี่น้องมาหากินแล้วครับเมื่อนี้ครับ เป็นอุปกรณ์ใหม่เด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่เราไปใส่เบ็ดเนาะ ไปดักหนูเนาะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้เป็นดักกบเด้อนะครับทดสอบเบิ้งนี่ครับ เป็นแงบเฮ็ดเองครับดักกบนะครับ เอามาสิบหลังครับมื้อนี้ครับ สิพาพี่น้องมาหากบเบิ้ง ไอ้มือขึ้นนี่ผมขี่รถผ่านน้ำสระนี่ครับผมเห็นกบอยู่สองสามตัวพี่น้องกบก็ถือว่าโตงามอยู่ครับ ผมก็เลยว่าเออลองมาดักกบให้เบิ่งครับ พอดีกับมีเหยื่อครับนี่ เป็นเหยื่อปลาเข็งหน่อยครับปลาเข็งที่อยู่ในไหหน้าเฮานี่แหละนะครับนี่ นี่ครับ ปลาเข็งปลาจีเดือดครับ หลายครับ เดี๋ยว สิใส่เป็นเหยื่อดักกบมื้อนี้ครับ ดักกบช่วงนี้ถ้าเกิดเฮาดักน้ำไหหน้ามันก็สิดักยากนะครับเนาะแล้วมันสิเป็นดักกบน้อยนะครับเฮาต้องดักตามสระนะตามสระกบใหญ่มันสิอยู่ในสระครับ มาเบิ่งหมายครับ นี่เป็นสระที่เขาเจ้าสูบน้ำใส่หน้าครับช่วงมังหันนี่ช่วงไอ้ฝนขาดช่วงไว้พักนึงครับ นี่ครับมันต้องมาอยู่ลักษณะนี้ละกบครับ นี่ครับทางน้ำไหลนี่ดีขนาดครับ กบมันจีมักมาอยู่น้ำหมองทางน้ำไหลหมองทางเขาเปงน้ำนี่ครับ แต่ถึงตอนนี้น้ำบ่ไหลแล้วละนะครับเดี๋ยวสิไปดักตรงนั้นครับนี่ นี่ตรงนี้เลย ยามขึ้นกบน่ะสิมานั่งแถวนี้ครับ แล้วดักพี่ให้น้องเบิ้งครับเหยื่อมันนี่ก็ยังว่าครับเหยื่อปลาเข็งเนาะ โอ้ยก่อนสิดักกบครับมาเห็นห้อยหนูครับจะแม่นคักจะแม่นแน่ครับ มันสิบ่มากัดเนี่ยผมบ่เนาะเนี่ยเนาะหนูก็ได้ครับ เนี่ยครับ เบิ่งห้อยทางหนูขึ้นปูนครับ เป็นเดือดเดือดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับเอาไว้ก่อน ไปดักกบน้ำกันครับ ดักกบต้องใส่โฟมน้ำครับใส่โฟมมันเฮ็ดให้ เวลา น้ำมันถึงโฟมปลามันดินเนี่ยมันจะ กบที่คิดว่าเป็นเหยื่อครับนี่โฟมสิติดดีเพิ่มการติดได้ดีครับ บ่ใส่ก็ติดนะครับแต่ว่าใส่มันติดดีกว่าเนาะ เอาใส่ได้ครับ ใส่น้ำขังจักหน่อยครับ ปลาเข็งใส่ครับ ถ้าเกิดมันตัวใหญ่ก็จะใส่จะแค่สามตัวครับแต่นี่มันตัวบ่ใหญ่ก็จะใส่หลายๆจังหน่อยครับเนี่ยเขาหลายอยู่ นะครับ นะครับ เหียหัวผลไปตัวน้อยหลายอ่ะ จากนั้นเอาหญ้าโปกจังน้อยครับ เอาหญ้าโปกจังน้อย นี่ให้มันขังน้ำจังสิครับ แล้วผมไปเอาหญ้าจังน้อย โปกจังน้อยบ่เป็นหยังครับ มันเสียได้กบบ่ตื่นเนาะเวลาที่มันแจ้งมากบมันจะเต้นตามแตกนะครับ กบตัวใหญ่เนี่ยเขาต้องโปกไปจังน้อย เดี๋ยวมันได้ยินเสียงดินมันสิเข้ามาเองครับ ซ้ำนี่เสร็จแล้วครับใส่กบง่ายนะครับ เรียบร้อย เนี่ยครับคางสาที่ผมใส่กบเหมือนกันครับ โอ้ยจะมันคักจะมันไงครับห้อยหนูมันมาขุดกินเข่าครับมาขวดเปีย คักกิหลีครับเดี๋ยวมือหลังเขาจิมาปราบครับเนี่ยหนูครับ เพิ่งพี่น้องห้อยมันขุดกินเข่าครับห้อยเคียนี่เป็นห้อยหนูใหญ่ครับนี่ไม่ห้อยหาง นะห้อยแลนลงมาต้องใส่กับเหล็กครับแบบนี้ถ้าเกิดใส่ บ่วงเนี่ยใส่บ่ได้ครับจักสิใส่จังไดเนาะครับ เบิ่งห้อยครับ เละตุ่มเปะครับ ห้อยตีนบ่ใหญ่ครับเดี๋ยวใหญ่แน่นอน มีห้อยจนฟ้อนครับดิจนฟ้อน จนฟ้อนครับนี่จนฟ้อน โอ้โหสุดยอดครับ นะครับ เละเลยครับแถวนี้พูดหนักหวยมัน โอ้โหมันขุดคักขุดแน่ครับ ถ้ากี่ผ้ามาใส่กบมือผ้ามาเบิ่งหนูประจังนะพี่น้องเอาเบิ่งเลาะไปก่อนครับ พ่อเหมือนหลังก็ค่อยมาดักเขาก็ได้นะครับ ไปครับไปใส่กบต่อครับ นี่ครับมองตั้งเสียครับกบมันอยู่ดีพี่น้องนี่มองนี่น้ำมันหลายนะครับเนาะ ครับน้ำมันหลายๆในไหหน้านะครับแล้ววันนี้ทางทางริมสามันก็สิมี น้ำอีกคือกันแม่นบ่กบมันสิออกมาหากินมันสิมันรออยู่ขอบๆมองห้อยเขาสูบน้ำนี่ครับ แล้วผมจะใส่ตรงนี้ครับ นี่ครับใส่ลักษณะนี้ครับ ย่ามใส่สิหันหัวแงบไปทางใดก็ได้พี่น้องนะสิหันเข้าสาหันออกนอกก็ได้ครับเพราะว่าหยังเพราะว่ากบมันหาหมองมนเข้าจะได้หรอครับถ้าเกิดมันเห็นเหยื่อครับ เราต้องหาแนวปกคือเก่า ต้องหาแนวปกเพราะว่าบ่ซั่น กบมันสิตื่นเนาะ นี่ครับแนวปกง่ายๆ หาไม้เสียบนะครับเด้อถ้าเกิดมีไม้ครับบ่ซั่นเวลาหมายังมาดึงมันสิเอาไปเด้กบตัวใหญ่ก็เต้นตามแงบได้ครับ เต้นตามแงบเขากระโดดไปคือกัน เสมอพ่อครับ หมายแบบนี้จังมันดีครับพี่น้องมีหญ้ามีไม้นะครับเนาะเราก็อยู่ขอบสาครับนี่ครับ เขาใส่ไปแล้วครับนี่ นี่ครับปลาเข่งเนาะครับเนาะ ใส่น้ำพ่อจะเจียบ่ให้มันตายครับให้มันดินได้เห็นบ่จะดินได้แบบนี้ครับ เขาตั้งนี้เป็นแปลนจักน้อยครับเนี่ย จวดได้ครับไม้แบบนี้ มีโอกาสโดนสูงครับหมายที่เด็ดเท่าไหร่ครับเนี่ย ครับผมก็เริ่มค่ำแล้วครับกระดักเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานดีมื้ออื่นเช้าครับนี่ครับไม้แบบนี้ไม้ดีครับพี่น้องนี่น้ำไหลจังซี่เป็นบ่ พวกกบพวกหยังจะมาล่อกินปลาครับ นี่กันครับเพราะว่าดักไปเรียบร้อยนะครับนี่ ไม้อยู่ ขึ้นนี่แหละครับ ที่เด็ดครับ เดี๋ยวพบพ้อกันมื้ออื่นเช้าครับว่าจะมีความหมายหรือเปล่าสำหรับการดักกบสิบหลังเหยื่อปลาเข็งครับ ครับผมสวัสดีกันในบรรยากาศตอนเช้าครับตีห้ายี่สิบห้านาทีพี่น้อง แจ้งแล้วครับ ก่อนที่พาพี่พี่น้องพยายามกบครับพาพี่พี่น้องมาเบิ่งแมงกีซ้อนก่อนนะผมไต่แมงกีซ้อนไว้แทบทุกคืนครับมีมือลงมือบ่ลงครับช่วงนี้บ่ค่อยลงครับเดือนหงายแล้วก็ล่มนะครับนี่พี่น้อง ผลงานของเช้านี้ลำโพงสามตัวครับ เหมือนเดิมเปิดบางมือก็เปิดสองครับ มื้อนี้ก็ถือว่าลงอยู่แต่ว่าบ่หลายครับก็พอได้อยู่มื้อนี้ก็ได้นะครับ นี่คือแมงกีซ้อนอยากได้สดๆมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับไปใส่เบ็ดนี่ นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ระดับหนึ่งครับ แมงกีซ้อนเช้านี้ครับ นี่ โอ้ใส่ได้อยู่ครับนี่มีน้ำหนัก ถ้าเกิดเดือนมืดที่ลงดีขนาดเด้อครับเด้อเนี่ยผมได้เด้อเถื่อนะ บางท่านถามว่าแมงกีซ้อนมันเป็นศัตรูพืชอยู่บ่ครับไม่คำถามเนาะเพิ่น อยากจะบอกว่าแมงกีซ้อนนี่ เป็นศัตรูพืชอย่างหนึ่งครับ มันก็ดีตรงพรวนดินการพรวนดินปุ๋ยในไร่ในสวนครับ แต่สำหรับชาวนานี่ อยากให้พี่น้องไปเบิ่งตอนมันขุด เงาไว้นั่นนะครับเงาเขาเนาะถ้าเกิดบ่มีหญ้านี่ไอ้บ่มีน้ำนี่แมงซ้อนเจาะหากเขาตายขาดเบิดครับ ปลายเขาเหลียงแห้งไปเลยครับเพราะว่าทั้งนี้มันหลายอีหลีนะครับแมงกีซ้อนบ่แม่นว่า มี นิดๆหน่อยๆครับบ่แม่นครับขวยบางไร่นานี่เอ้ยคักมันหยังครับ นะครับมื้อนี้ครับ ขออนุญาตตักครับเดี๋ยวมาเบิ่งผลนำกันว่าได้หลายบ่ ก็ตามมาตรฐานพี่น้องนะครับคุนี่มันได้ประมาณห้ากิโลถือเต็มคุนะครับเนาะ แต่นี่บ่เต็มครับอยู่ประมาณจัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกะคุถังครับนั่นอยู่ที่ประมาณ สามกิโลครึ่งอ่าพี่น้องนะครับสามกิโลครึ่งโดยประมาณการครับ ประมาณครับ สามกิโลได้นะเอาคู่นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งกบน้ำกันครับมื้อนี้คาดหวังว่าจะได้กบมาขัวมาผัดพี่น้อง ให้มันหมานครับ ไปครับพี่น้องก็เริ่มแจ้งแล้วครับเห็นชัดเจนแล้ว เข้าสู่บรรยากาศการยามกบครับหมานมาเนาะมื้อนี้เนาะครับ การใส่ครั้งแรกของปีครับ เพิ่นน่ะอูเปยังดีพี่น้องผมใส่มุมปุ่นครับ กบน้อยหลายครับกบตัวซ้ำนิ้วโป้มือโปตีนนี่เต้นแซวๆอยู่ครับอยู่น้ำไหหน้าที่เพิ่นวานเขาแล้วเนาะแต่ว่าเฮาบ่เอาหรอกครับมันตัวน้อยเฮาสิไปดักตะกบใหญ่ เป็นรุ่นน้ำกันครับอยู่มื้อนี้หลังนึง เดี๋ยวไปคือเป็นเงียบๆเนาะบัดนี้ หลังนี้น่าสิฟ้าวแล้วครับคิดว่า บ่ถือครับ กบบ่เข้าครับ โอ้ มาครับอยู่สถานีใส่สามหลังครับมุมน้ำไหลหม่องนึงอยู่หันหม่องนึงอยู่พุ่นหม่องนึงอยู่นี่ครับ เหลียวเห็นหลังพุ่นพี่น้องเต้นจ๊ะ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 ล่ะครับพุ่นครับอยู่หลังนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะอ้อมไปพี่ครับ เบื้องหลังแรกอยู่นี่ก่อนครับ หม่องนี้บ่เห็นกบโดดหรอกครับเฮามาใส่มั่วเพราะว่ามันติดสระมันน่าจะมีเนาะ หลังนี้น่าจะ บ่เห็นดินดินเนาะ อยู่บางเปล่าฟ้าวไปแล้วนี่ โอ้ฟ้าวครับหลังนี้ บ่มีกบมาไก่ของเขาเลยครับ เนี่ยครับเขาว่านไปแล้วครับเนี่ย ต้องสูบน้ำออกอีกต้องเสี่ยงกับแมงกีซ้อนที่ผมว่า แมงกีซ้อนมันทำลายเขาอีกครับ ขวยแมงกีซ้อนเนี่ยเสี่ยวแล้วครับ สานี่หอยหลายพี่น้อง บอกหอยจูบไหม เพิ่นมางุ้มได้เป็นทีละกะคุครับหน่วยซ้ำขนาดใดล่ะติ ก็โอ้ ใหญ่กว่านิ้วมือหลายครับ ดูดจุบจับจุบจับจุบจับไปแล้วหอยอ่ะ ไปครับไปเบื้องหลังพูดน้ำผุนเป็นตะถึกอยู่ครับหลังพุ่มไม้มีเลยต้นต้นไม้ล้มนะครับ ปกติกบมันจะมักอยู่แบบนั้นแหละครับ ใกล้จะฮอดแล้วครับ การใส่มื้อนี้ผมว่าไม้ไอ้ไม้นี่หลังนี่ผมว่ามันน่าจะติดกบที่สุดเด้ผมว่าในการใส่สิบหลังนะ มันสิติดบ่ซั่นล่ะ ผมว่ามันคือ โอ้โห มันว่างเปล่าซะติ เงียบปิ๊บเลยครับ กบบ่มีเข้ามาเลยครับ นี่เป็นจะถือยังคักครับเนี่ยไม้แบบนี้ นะครับ ว่าง โอ้โหขนาดมั่นใจขนาด เงียบบ่อืดครับยังว่าน่ะนะนี่เพิ่นเป้งน้ำไหม เพิ่นเป้งน้ำเป้งหยังนี่ปลาหน่อยมันหลายครับ ฟ้าวสองหลังลวดครับแต่หลังปุ่นโดนแล้วครับรู้ว่าโดนเห็นมันเต้นตำเงียบเขาอยู่ ไปครับ นี่ครับหลังนี้จังไรกระโดนครับหุ่งกระโดน ตัวใหญ่บ่ทันนั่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 น นั่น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  โอ้โหสองตัวครับ สองตัวลวดครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออครับ เป็นยังไงที่เด็ดเท่าอ่ะไม่ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวงามๆตัวหนึ่งครับ นะครับกบครับ โอ้ เขาที่ละสองครับหลังเนี่ย เขาท่าครับเขาท่าครับกบใหญ่ครับ เนี่ยครับ สองแต้มใส่งามๆครับ ครับยามมาจะเบิดแล้วครับพี่น้องเหลืออยู่สองหลังอยู่ต้นม่วงนะครับ ก็บ่ค่อยเข่าหรอกครับ กบมันน่าจะเงียมันหลายเนาะน้ำขอนมันหลายครับปลาเข็งมันหลายมันปั่นหน้าพร้อมเฮ็ดให้เงียมันบ่อึดนะครับ ถือว่ากัเขาไม่ครับมันห้อยปลาครับ ไม่ห้อยปลาบืนครับคักขนาดครับ เพื่อครับ แปลนเบิดครับเนี่ย น้ำน้อยๆนะครับเนี่ยห้อยปลานะครับน้ำน้อยๆเนี่ยปลาหลายเด้อครับเนี่ย เวลาใส่เบ็ดที่ผมใส่วางสองมือนี่น้ำก็น้อยๆจังซี่นะครับสูงๆนะครับ ปลาแซวครับ เป็นปลาดุกดงงามสลายครับปลาข้อรุ่นขวดเอ็มร้อยนะครับก็ต้อง ต้มแต่แซ่บเลยครับ เดี๋ยวพาพี่พ่อน้องเอาเหยื่อกีซ่อนไปล่องเสียบเบิ่งอยู่ทางหน้าคือกันครับเดี๋ยว ได้ไม่กีซ่อนเมื่อเช้าผมแบ่งไว้อยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราพยายามกบน้ำกันครับ ก็หอดมองครับไปเบื้องหลังคุณครับที่ผมว่าเป็นตามีกบเนาะ สานี่สาเก่าครับ หมายถึงว่าใบใหม่มันหลายเป็นตามีกบครับ มันสิมีบ่เอ้ยเลี้ยวไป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  เลี้ยวไปเลี้ยวไปเห็นแล้วครับ เฮ้ยตัวใหญ่บ่เท่านั้นแหละครับเห็นเต้นครับว่างั้นครับ นี่หลังใส่พี่น้องมุงเมื่อวานนี่ครับ เลี้ยวไปเขาเต้นครับ เดี๋ยวเปิดตุ่นน้ำกันไปเลยครับตัวใหญ่บ่ใหญ่สันละ โดนนะโดนนะเนี่ยละ อุ้ยสองตัวอู้ โห นะครับสองตัวครับ ดักกบหนานี่ก็หมานพี่น้องคุณนะครับ กบสองตัวครับ เขาท่าเขาท่า อ้วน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  เรียบร้อยครับ ตัวกบครับ นี่ครับใส่งามเลยครับปุ่นอ่ะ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 โอ้โหกบปีที่แล้วครับ ถ้าเกิดกบปีนี้มันเนี่ยตัวมันใหญ่ทำนี่โปรตีนนี่โปรมือผมว่าเนี่ยครับเนี่ยครับ อันนี้ถือว่าตัวใหญ่ได้ครับเบิ่งตัวครับ ไปอีกหลังนึงครับอยู่มุมนั้นครับ อยู่มุมมันน่าจะเป็นตามีคือกันครับเพราะว่าอย่างเพราะว่า ยังว่าครับสระ นี่มันมันเป็นสระเก่าน้ำนะครับ น้ำเพิ่นแต่สูบใส่หน้าครับ อยู่มุมนั้นพอดีครับ ใส่กบกับใส่ห่างๆกันก็ดีพี่น้องถ้าเกิดกบมันบ่หลายเนาะสระหนึ่งใส่จักสองหลังจะ ถ้าเกิดกบหลายก็ตุ่มมาโหลดครับสี่สี่แก่สี่มุม ไปเลาะน้ำกันลูกยางไปเลยหมานแล้วครับได้กับเขาแล้วพี่น้อง โอ้เป็นเงียบๆเนาะ ที่ชื่ออยู่ เดี๋ยวไปอันต่อไปใหม่ครับ โดนครับโดนครับ ไม่ใกล้ก็เห็นครับโดนครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้โหกบไงครับโอ้โหเต้นกัน นั่นครับเดี๋ยวตัวบักไงครับ หมานขนาดพี่น้อง บุดะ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  โอ้โหกบไงครับ สุดยอด โอ้โหพี่น้องครับลืมว่ามีหลังหนึ่งอยู่มุมหน้าเมื่อกี้ครับ ผมใส่ไว้หม่องเพิ่นมาท่านนี่ปันหน้าเนาะเสามาเพิ่นปันหน้าพี่น้องเอ๋ยเบิ่งครับ มุนอาญาครับ นี่มุนอาญาเลย ถึกเสยครับ เพิ่นก็บ่เห็นคือกันเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าผมเอาหญ้าปกไว้ครับเพิ่นว่าเอ้าบ่รู้ว่ามีแงบเนาะเพิ่นว่าคือบ่มาเก็บแต่เช้าเพิ่นว่า นี่ครับโอ้โหติดเสยครับอันนี้กบในไหหน้าครับหน้าผึ่งปัน ไปครับพี่น้อง ไปสรุปผลกันครับว่าเฮาสิมีความหมายขนาดไหนสำหรับการดักกบมื้อนี้สิบหลังครับ นะครับแงบสิบหลังถือว่ามีความหมานพี่น้องเนี่ย ได้กบไปยังตัวละหลายตัวนะครับนี่ นะครับหลายตัวนี่ตัวใหญ่ตัวงามเลยครับนี่ นี่ครับ เตี่ยตัวงามนี่ใหญ่หลายตัวครับ พี่น้องเอ้ย หนานี่กบกับเขาครับ ครับ ไปครับเดี๋ยวจีสรุปผลเดี๋ยวจีเอาให้พี่น้องเบิ่งว่าโตมันขนาดใดมาเบิ่งน้ำกันครับ นับแต้มครับนับแต้มครับ ตัวแรกครับ อู้ใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่ครับกินปลาเบิดเลยครับเต็มท้องแล้วเนี่ย โอ้เนื้อตัวกบครับ ขนาดครับ หนึ่งเต็มครับ อันนี้ ที่ว่า รถปั้นครับ ขาดเบิดอะไรเงี้ยป่ะ พังเบิดครับ โอ้โหเต็มของมือเลย สองตัวครับ อันนี้โดนสองครับสองเลยสองเลย นี่ สามตัวครับ อีก สี่ตัวครับโอ้โหกบตัวใหญ่ด้วยครับพี่น้องนี่กบเก่าเลยครับเนี่ย ได้ละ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  นี่กระโดนสองครับ โดนสอง โอ้โหโอ้ย อ๋อ อุ้ยอุ้ยหลุดมืออีก โอ้ห้าตัวครับ โอ้จับยากเว้ย นะครับจับยากจับยาก หกตัวครับพี่น้องโอ้มีความหมานครับ กับตัวกบครับ แต่เบิ้งกันใกล้ๆครับ ต้องบอกว่าบ่ธรรมดาครับหกแต้มอู้เป็นกิโลครับนี่ เสานี่เป็นกิโลครับ เพียหมานครับพี่น้อง หาอยู่หากินกับพ่อได้กินครับบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าครับ นี่ครับตรงไหนตรงหน้าเฮ้าเนี่ยครับ